สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม SunSay ในช่วง Say รีวิวครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง Sonic the Hedgehog 2 นะครับ หรือว่า Sonic ภาค สอง นั่นเอง ซึ่งไอตัว Sonic เนี่ยเผื่อใครไม่ทราบนะครับ Sonic มันเป็นเกมมาก่อนเนาะ แล้วก็มีเป็นแอนิเมชันแล้วก็เป็นหนึ่งในตัวที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงมากนะ ในในยุค gen ผมนะครับ ซึ่งก็มีมาริโออีกตัวหนึ่ง จริงๆมันยุคก่อน gen ผมไปอีกนะครับ แต่ก็ถือว่า gen ผมยังพอรู้จักอยู่ ส่วนเด็ก gen ใหม่ๆอาจจะไม่ค่อยคุ้น Sonic แล้ว เพราะว่ามาริโอค่อนข้างน่าจะน่าจะถูกพูดถึงมากกว่า Sonic นะครับ Sonic ก็เป็นมัสคอตนะครับ เป็นไอคอนหลักของค่ายเกม Sega นะครับ ก็เหมือนมาริโอที่เป็นมัสคอตให้กับเอ่อ Nintendo ไปเลยนะครับ ซึ่งคราวนี้ก็มาถึงหนังภาคที่สองแล้วนะครับ ซึ่งภาคแรกไม่ได้รีวิวไว้เนาะ แต่ว่าผมค่อนข้างชอบภาคแรกนะครับ ภาคแรกผมถือว่าเป็นหนังครอบครัวที่ดูสนุกดูสบายไม่ต้องคิดเยอะ ซึ่งภาคสองผมก็คาดหวังให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ งั้นคะแนนก่อนดูผมขอให้ไว้ที่ สาม ดาวครับ ผมคาดหวังอยู่พอสมควรนะ แต่ผมคิดว่ามันคงเป็นหนังที่ไม่ต่างจากภาคแรกสักเท่าไหร่ มีความสนุก เป็นหนังเด็กครอบครัวดูง่าย เออ ก็คง ก็คงประมาณนี้นะครับ มาเข้ารีวิวหลังดูเลยนะครับ รีวิวหลังดูเรื่องแรกที่ขอพูดถึงก่อนเลยคือเรื่องของบทครับ เอ่อ สำหรับคนที่คาดหวังจะไปดูหนังเรื่องนึงที่มีบทที่ดี ผมบอกเลยว่าคุณจะผิดหวังแน่นอน เพราะบทของโซนิกเรียกว่าเป็นบทตามค่อนข้างตามอิงตามเกมเลย คือในเกมมันก็จะเป็นเรื่องราวของด็อกเตอร์เอ็กแมนนะครับ ที่จิมแคร์รีแสดงเนี่ย คือเขาจะไปยึดครองโลกสักอย่างหนึ่ง คือ คือก็ ก็การ์ตูนยุคนั้นก็เป็นอย่างนี้ทุกเรื่องเลยครับ มีตัวร้ายที่จะพยายามยึดครองโลก แล้วก็ตัวดีไปปกป้อง เป็นอย่างนั้นครับ มันมีแค่นั้นเลย ในเรื่องของโซนิกทุกๆภาค อาจจะมีภาคใหม่ๆที่ผมไม่ได้ตามเล่นแล้ว ก็ ก็อาจจะมีเนื้อเรื่องมากมายขึ้นนิดนึงนะครับ ส่วนในหนังมันเป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับ เรื่องราวของด็อกเตอร์เอ็กแมนที่แม่งพยายามจะทำให้ตัวเองยิ่งใหญ่ยึดครองโลก เอาไปทำไมก็ไม่รู้ แต่ว่าเนี่ยแหละครับ โซนิกเนี่ยแหละครับที่จะมาปกป้องโลกนี้ แบบนั้นครับ มันมีแค่นั้นจริงๆ เนื้อเรื่องที่เหลือคือแบบสัพเพเหระเลยครับ มันเป็นหนังเด็กจริงๆอ่ะ มันเป็นหนังที่ให้เด็กดูเลยเด็กๆเลยอ่ะนะครับ สำหรับใครที่คาดหวังบทผมบอกเลยว่าอาจจะผิดหวังนะ เพราะว่าบทมัน มันไม่มี จริงๆมันไม่มีเลยนะครับ มัน มันมีแค่ตัวร้ายตัวดีที่ตัวร้ายจะยึดครองโลกตัวดีไปช่วยแค่นั้นจริงๆนะครับ ผ่านไปเรื่องของบทนะครับ ต่อมาเรื่องของ อ่า ตัวละคร อันนี้ผมนะ อ่า ทั้งคนแล้วก็ตัวของโซนิกนะครับ ที่ ที่เป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกด้วย ซึ่งตัวของคนก่อน ส่วนมากก็โอเค ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ ก็เหมือนภาคแรกก็ทำได้ดี แต่ภาคนี้คน คนบทไม่ค่อยเยอะ บทเยอะหน่อยก็จะมีแค่ด็อกเตอร์เอ็กแมนก็คือจิมแคร์รีที่จะบทเยอะหน่อย ซึ่งแน่นอนอยู่แล้ว ไอ้เหี้ย คุณเอาจิมแคร์รีมา เออ คุณเอาจิมแคร์รีมา คุณก็ต้องเอาหน่อยนะครับ ส่วนตัวละครเจ้าโซนิกทั้งสามตัวนะครับ ซึ่งภาคนี้มีสามตัวเนาะ มีเทล มีนัคเคิล แล้วก็มีโซนิกนะครับ มีสามตัว ซึ่งเอาแต่ละตัว Sonic อ่ะมันเหมือนภาคแรกเลยมันโดดเด่นมันมันดูน่ารักในแบบของมันมันซนๆเหมือนเด็กอ่ะ อีกตัวก็คือเทลเทลนี่ชอบนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบมาก ในในตอนเด็กเพราะว่ามันบินได้มันโกงนะครับมันบินได้มันจะมีด่านที่แบบบางด่านบินง่ายกว่าง่ายกว่าวิ่งอ่ะเออ นะครับซึ่งเทลผมค่อนข้างชอบพอสมควรในหนังก็ ก็น่ารักนะน้องเป็นตัวน่ารักน่ารักดีนะครับดูแบ๊วๆดี อีกตัวหนึ่งก็คือนัคเคิลตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ชอบมากในหนังภาคเนี้ยเออมันโอ้โหมันเท่มากเว้ยครั้งแรกที่แม่งปรากฏตัวแบบอืมเท่ชิบหายเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมชอบตัวนี้มากนะครับ ซึ่งทั้งสามตัวมี character ของตัวเองที่ค่อนข้างชัดเจน ก็ก็ก็ตามฉบับการ์ตูนตามฉบับเกมที่ที่ที่ทำทำกันมาอย่างที่บอกไปว่าภาคนี้ค่อนข้างอิงจากเกมหนักมากนะครับค่อนข้างเอาโอ้โหยกเกมมาทั้งดุ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่อง character ตัวละครนะครับ ซึ่ง สำหรับตัวละครผมไม่มีปัญหาเลยโอเค ซี จี ไอ มีรอยบ้างบางช่วง มีรอยรอยบ่อยเลยแหละมีรอยบ่อยแต่ผมมองว่ามัน มันก็ไม่ได้รู้สึกขัดต่ออารมณ์การดูขนาดนั้น ถ้าไม่ได้ไปนั่งจับผิดถ้าไม่ได้ตั้งใจไปนั่งจับผิดอ่ะมันจะไม่ขัดใจขนาดนั้นนะครับสำหรับผมโอเคสำหรับสำหรับ ซี จี ไอ แล้วก็ตัวละครทั้งหลายนะครับ มากันที่เรื่องที่ผมอยากจะ ขอชมบ้างนะครับนั่นคือเรื่องของความบันเทิง ความบันเทิงในที่นี้คือเราต้องการไปดูโซนิกด้วยความบันเทิง คือภาคหนึ่งอ่ะมันบันเทิงอยู่ในระดับหนึ่งคือมันเป็นหนังเด็กอ่ะแล้วเราไม่รู้ว่าจะเข้าไปดูบท เพื่ออะไรจะเข้าไปดู อ่าพล็อตหักมุมอะไรอย่างนั้นมันผมไม่ได้คิดตั้งแต่แรกแล้วคือกูแค่เข้าไปดูโซนิกตัวละครในวัยเด็กของกูแค่นั้นพอ นะครับผมไม่ได้คิดเรื่องบทตั้งแต่แรกแล้วแต่ถามว่าถ้าทำให้มันดีก็โอเคนะถ้าทำบทให้มันแบบเออดูสนุกด้วยอันนี้โอเคเออนะครับโอเคเลยอาจจะอาจจะอาจจะทำให้ชอบมากกว่านี้อีก แต่พอเข้าไปดูจริงผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมคาดหวังคือความบันเทิง บันเทิงมากกว่าภาคแรกผมพอใจเลยแค่นั้นเลยแล้วหลังจากดูออกมาผมรู้สึกว่าแม่งบันเทิงมาก โคตรสนุกเลยสำหรับผมอะคือแม่งเป็นอะไรที่เราเคยเล่นเกมเราเป็นแฟนเกมเราเป็นแฟนโซนิก คือพอเห็นแล้วแบบไอ้นี่มันนี่มันจากเกมปะเนี่ยคือมันมี Easter egg เยอะอะไรเยอะแยะซ่อนไปหมดเลยนะครับ ซึ่งเอ้ยอันนี้อันนี้แบบทำให้ผมว้าวมากเพราะว่า เฮ้ยมันสนุกกว่าที่คิดเยอะมากเลยอะ เราเรารู้ว่าภาคหนึ่งมันประมาณนั้นแล้วภาคสองมันก็คงจะไม่ไกลจากภาคหนึ่ง โอเคเรื่องของบทเรื่องของอะไรอะไม่ไกลจากภาคหนึ่งหรอกแม่งแม่งแม่งแทบจะแย่กว่าด้วยในเรื่องของบทอะผมว่าภาคหนึ่งอาจจะบทดีกว่านิดนึงนะภาคหนึ่งดูเป็นหนังมากกว่าส่วนภาคสองอะดูการ์ตูนการ์ตูนเลยก็คือการ์ตูนเลยอะนะครับซึ่ง ภาคหนึ่งบทอาจดีกว่าแต่ว่าภาคสองอะความสนุกความบันเทิงความเรียกว่าอะไรดี fan service แน่นกว่านะครับภาคสองคือ fan service เต็มๆเลย นะครับ อย่างกับ Spider-Man No Way Home คือจัด fan service มาแบบแน่นๆ ซึ่งผมพอใจมากเว้ย ด้วยความที่เราเป็นแฟนแล้วเรารู้จักทุกตัวละคร ซึ่งเราโหเราโอเคแล้วเราเราเราเห็นอะไรหลายๆอย่างที่ที่มาจากเกมอ่ะ การกระทำบางอย่างของโซนิกบางฉากแบบมันวิ่งแล้วมันแบบเฮ้ยเหมือนในเกมเลยอะด่านเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโหโอเค ผมโอเคมากกับ กับทั้งเรื่องที่ดูคือตลอดเพลินมากนะครับ ก็จะมีที่อยากจะติอีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่ามันทำให้ผมขัดขัดใจนิดนึงเวลาดูก็คือเรื่องของ เรื่องของตัวละครในฝั่งของคน มันจะมีบางช่วงบางซีนที่รู้สึกว่าไม่ต้องไม่ต้องมีได้นะครับ ไม่ต้องมีได้ แต่ถามว่ามีได้ไหมก็ก็มีได้ แต่ก็มานั่งคิดว่ามีทำไมนะครับ คือมันตัดได้มันตัดได้ แต่ถ้าให้ตัดต้องตัดไหม ผมมองว่าไม่ต้องตัดก็ได้ เออ เออ รู้สึกรู้สึกว่ามันมันเสียเวลา ผมรู้สึกว่าดูซีนนั้นแล้วมันเสียเวลา แต่มันก็ทำให้เรารู้สึก enjoy ไปเรื่อยๆ คือมันเป็นฉากที่ไม่ต้องมีหรอก แต่ถ้ามีเสียหายไหมก็ไม่นะครับ ก็ไม่เสียหาย เพราะอะไร เพราะทั้งเรื่องแม่งเหลวไหลอยู่แล้ว ทั้งเรื่องเนื้อเรื่องมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว ก็ก็ดูไปเถอะ ดูเอาแอคชั่น ดูเอาโซนิก ดูดูตัวละคร ดูสิ่งที่สิ่งที่เราต้องการต้องการจะอ่าอินกับมันในทางด้านจิตใจ ความทรงจำมากกว่าตัวหนัง ผมรู้สึกอย่างนั้นเลย ผมรู้สึกอินมากกับการที่เห็นโซนิกมันม้วนตัวมันวิ่ง เห็นไอ้นัคเคิลต่อย เห็นเทลบิน โหมันประทับใจมากสำหรับผม งั้นคะแนนหลังดูเรื่อง Sonic the Hedgehog ทู นะครับ ผมขอให้ไว้ที่ สี่ ดาวครับ จริงๆนะผมอยากให้ สี่ ดาวครึ่งนะ แต่ว่านั่นแหละเรื่องของมันยังมีหลายเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันก็ทำให้เราขัดใจได้ แต่ถามว่าสนุกไหมโหบันเทิงครับ บันเทิงมากเลย นี่เป็นหนังจากเกมเพียงเรื่องเดียวที่ผมรู้สึกว่าออกจากโรงแล้วอยากกลับเข้าไปดูอีกรอบเลย นี่เป็นเรื่องเดียวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าล่าสุดก็คือ Resident Evil เนาะ Welcome to Raccoon City อันเนี้ยไอ้เรื่องเนี้ยไม่ได้รีวิว ที่ไม่ได้รีวิวเพราะว่าผมหงุดหงิดมาก ผมเดินออกจากโรงพร้อมกับคำที่ว่ากูน่าจะออกจากโรงเร็วกว่านี้อีกนะครับ นี่สำหรับ Resident นะ ถ้าอยากให้รีวิวก็ก็เมนไว้เดี๋ยวอาจจะทำให้นะครับ แต่ว่าตอนนั้นคือไม่โอ้โหผมไม่ชอบเลยอ่ะ ผมเกลียดเลยเรื่องเนี้ย มันทำแบบแฟน Resident น้ำตาแทบจะไหลอ่ะพอดูจบอ่ะ ซึ่ง Sonic เป็นเพียงหนังจากเกมเรื่องเดียวที่ผมรู้สึกว่าดูจบแล้วแบบประทับใจอ่ะ คือสำหรับผมอ่ะไอ้คำสาปหนังจากเกมอ่ะที่ทำกี่ครั้งก็ก็คือมันไม่ได้เจ๊ง คืออย่าง Resident Evil ที่ที่เป็นเวอร์ชั่นของอ่าเวอร์ชั่นไอ้ห้าหกภาคนั่นน่ะเออมันค่อนข้างมีรายได้ แต่คำวิจารณ์มันแย่ทุกภาคเลย ทั้งทั้งเวอร์ชั่นของคำวิจารณ์จากแฟนคำวิจารณ์จากนักวิจารณ์มันแย่ทั้งคู่ นะครับ ผมก็รู้สึกไม่ไม่ได้สนุกแต่ว่าไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะครับ ก็คือสนุกกับแอคชั่นที่เขามาเสิร์ฟ แต่ก็ไม่ได้ชอบโดยรวมทั้งหมด และยิ่งเป็นแฟน Resident ก็ยิ่งไม่ชอบเข้าไปใหญ่เลยนะครับ อย่างอ่ะที่ใกล้เคียงหน่อยก็มี Detective Pikachu ที่ผมรู้สึกว่า เอ้ย enjoy นะ แต่ถามว่าสนุกมากไหมก็ไม่นะครับ Sonic ภาคหนึ่งเนี่ย ชอบแล้ว ชอบเลยสนุก แต่ก็ยังไม่ได้แบบ รู้สึกว่ามัน มันเอาใจแฟนเกมสักเท่าไหร่ เออ รู้สึกว่ามันยังไม่ได้ fan service มากขนาดนั้น พอภาคสองเนี่ยเขาเลือกที่จะ fan service เต็มๆเลย เอาใครชอบ Sonic มึงมาดู มึงต้องมาดูเลย ถ้าใครชอบ Sonic มึงต้องดู Sonic เลย ผมก็เลยแบบภาคเนี้ย มัน โอ้โห มัน มันโดนใจอะ เออ คือ fan service แม่งโดนใจมากนะครับ สำหรับใครที่เป็นแฟน Sonic ผมแนะนำให้ไปดูนะครับ แต่สำหรับใครที่ซีเรียสเรื่องบทเรื่องแบบอยากเข้าไปดูอะไรเงี้ยผม ผมไม่แนะนำนะ ผมไม่แนะนำจริงๆ เพราะว่าบทมันไม่มีอะไรเลยอะ มันเป็นหนังการ์ตูนเลยอะ มันเหมือน มัน feeling มันเหมือนดูช่วงไอ้ Chipmunk ช่วงแรกๆอะ เออ ดูไอ้เหล่า Chipmunk สามตัว นั่นน่ะ ผม ผมว่าผมรู้สึก feel นั้นก็คือ มันไม่ต้องมีอะไรเลยครับ เห็นมันไปนั่งร้องเพลงมันก็น่ารัก มันก็โอเคแล้ว เออ นะครับ ซึ่ง Sonic ผมรู้สึกอย่างนั้นเลยแบบ เฮ้ย มัน enjoy มันสนุกบันเทิงทั้งเรื่องนะครับ แล้วก็เด็กค่อนข้างดูได้ ผู้ใหญ่ก็ enjoy ได้ง่ายนะครับ มันดูง่ายเด็กดูง่าย หลังจากผมเดินออกมาจากโรงอ่ะ คือโรงมันก็มีเด็กเยอะ เพราะมันเป็นหนังเด็กเนาะ มันมีเด็กหลายคนเดินออกมากับพ่อกับแม่ ผมได้ยินหลายคนพูดเป็นทางเดียวกันว่า เอ้ย Sonic เท่จัง เด็กบางคนบอกว่า อุ้ย สนุกจังเลยอะไรเงี้ย ซึ่งผมมองว่า เฮ้ย นั่นแสดงว่าเขาเลือกถูกแล้ว เออ ผมว่าเขาอาจจะทำถูกแล้วที่ทำให้หนังมันแบบดูแบบดูง่ายไปเลย ดูแบบหนังไม่มีอะไรไปเลย แต่ว่าเอาใจเด็ก เอาใจแฟน Sonic ไปเลยนะครับ ซึ่งโอเคคำวิจารณ์มันก็กลางๆไปทางดี แต่คำวิจารณ์ทางด้านฝั่งคนดูอ่ะ โห มันดีดเลยนะ ถ้าใครเห็นใน Rotten Tomato แล้วนะ ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ เออ ประมาณ เก้าสิบ กว่าเนี่ยแหละ เออ มันดีดไปเลยนะ นั่นแสดงว่าผมเขา ผมว่าเขาทำถูกแล้วที่เขาเลือกเดินมาทางนี้นะครับ ก็คือมาทาง fan service ไปเลย เอาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Sonic the Hedgehog สอง นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าใครแฟน Sonic ไปดู ไปดูเลยนะครับ สนุกมาก Enjoy เพลินๆนะครับ เป็นหนังเด็ก เป็นหนังการ์ตูน การ์ตูนมากๆนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผม SunSay คงต้องขอ Say Goodbye ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ